คือเมื่อวานนั่งทำรองเท้าอยู่เวลาก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมจนเช้านี้ ตื่นมานั่งดูรองเท้า ของรอบนี้โอ้โห แบบ แม่งมากันเป็นครอบครัวปะเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันคืออะไร นี่เลยทุกคน นี่ มันมากันเป็นครอบครัวเลยอะ ดูดิ T เก้าสิบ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  มาเป็นครอบครัว มีทุกไซส์เลยนะ คือแบบครบเลยอ่ะ อันนี้สองห้าห้า สองห้าห้าใช่ไหม เนี่ยหกศูนย์หกห้าเจ็ดศูนย์ มาหมดเลย <laughs> มึงขนกันมาทั้งครอบครัว ย้ายครอบครัวกันมาปะเนี่ย เอา ใครสาวก T เก้าสิบ นะ มารับไปหน่อยนะครับ ไม่ไหวแล้ว เยอะเกิน T เก้าสิบ โอ้โห โอ้ย แต่ละคู่ โอ้ย เยอะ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 